สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน โอ ที ซี Tab ขนาดบรรจุแผง สี่ เม็ด มีจำหน่ายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เท่านั้น สำนักข่าวซินหัวจากประเทศจีนรายงานว่าจีนได้จัดพิธีส่งตัวทีมนักบินอวกาศของจีนจำนวน สาม คนที่เริ่มปฏิบัติภารกิจการเดินทางสู่อวกาศเสินโจว สิบเก้า ในช่วงเช้ามืดของวันพุธที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์ปล่อยดาวเทียมจิ่วเฉียนทางตะวันตกเฉียงเหนือของจีน จรวดขนส่งลองมาร์ช สอง เอฟ ที่บรรทุกยานอวกาศที่มีมนุษย์ควบคุมเสินโจว สิบเก้า ถูกปล่อยตัวเมื่อเวลา สี่นาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีตามเวลาปักกิ่ง โดยหลังจากการปล่อยประมาณ สิบ นาทียานอวกาศได้แยกตัวออกจากจรวดเข้าสู่วงโคจรที่กำหนด เสินโจว สิบเก้า เป็นภารกิจการบินครั้งที่ สามสิบสาม ของโครงการอวกาศที่มีมนุษย์ควบคุมของจีน และภารกิจที่มีมนุษย์ควบคุมครั้งที่ สี่ ระหว่างประยุกต์ใช้และพัฒนาสถานีอวกาศของจีน ด้านโจลี่เผิงผู้อำนวยการศูนย์ปล่อยดาวเทียมจิวเฉียนประกาศว่าภารกิจการปล่อยยานอวกาศเสินโจว สิบเก้า ประสบความสำเร็จอย่างสมบูรณ์ในเวลาต่อมา
总指挥长同志，我们奉命执行神舟十九号载人飞行任务，准备完毕，请指示。
出发。
是。
五、四、三、二、一，点火。飞。
起飞，七零四四十两百三三四六四六九七零四四十两百三三四六四六九。
酒泉程序转弯。酒泉助推器分离。
助推器分离。抛整流罩。
抛整流罩。船箭分离。
仪表显示三盘展开，完毕。
我宣布，神舟十九号发射任务取得圆满成功。